ไปอีก ตามไม่ทัน
กระต่ายสีขาวน่ารักกระดุกกระดิก กระต่ายกินผักน่ารักกระดุกกระดิก กระต่ายตื่นตูมกระโดดกระดุกกระดิก กระต่ายสีขาวตากลมน่ารัก มันชอบกินผักกระโดดไปอยู่ในสวน ผักบุ้งผักกาดแครอทหญ้าทั้งมวล ที่พูดมาล้วนของโปรดเจ้ากระต่าย กระต่ายสีขาวตากลมน่ารัก มันชอบกินผักกระโดดไปอยู่ในสวน ผักบุ้งผักกาดแครอทหญ้าทั้งมวลที่พูดมาล้วนของโปรดเจ้ากระต่าย กระต่ายสีขาวน่ารักกระดุกกระดิก กระต่ายกินผักน่ารักกระดุกกระดิก กระต่ายตื่นตูมกระโดดกระดุกกระดิก กระต่ายตัวน้อยเป็นเพื่อนกับเจ้าเต่าเป็นเพราะพวกเรานั้นชอบกินผัก เพื่อนเพื่อนมากมายเล่นด้วยกันน่ารัก กระต่ายกินผักแล้วกระโดดกระดุกกระดิก กระต่ายสีขาวน่ารักกระดุกกระดิก กระต่ายกินผักน่ารักกระดุกกระดิก กระต่ายตื่นตูมกระโดดกระดุกกระดิก
อีกทีอีกทีเดินมา ที่แถวไอ้ที่ไปไหน
MacDonald had a farm. E I E I O. And a bye bye here and a bye bye there, here a bye there bye everywhere. Tommy had a horse. E I E I O. With an A A here and an A A there, here a day, there a day, everywhere an A A. Old MacDonald had a farm. E I E I O. And an A A here and an A A there, here an A, there an A, everywhere an A A.